ก็สวัสดีทุกคนเลยนะครับ วันนี้ผมจะมาจูนรถ Civic FK นะ คลาส 3 นะทุกคน เดี๋ยวเราเนี่ยไปดูของแต่งก็ได้เลยนะทุกคน ส่วนชุดเครื่องผมไม่ได้เปลี่ยนนะ เป็นเครื่องเดิม ส่วนของแต่งก็ประมาณนี้เลยนะ ย้ำนะทุกคน คันนี้เป็นคลาส 3 นะทุกคน เดี๋ยวเราเนี่ยไปดูเกียร์กันเลยนะทุกคน ผมใส่เป็น 6 เกียร์สปอร์ตนะทุกคน ส่วนคันนี้ผมเปลี่ยนเป็นขับเคลื่อน 4 นะทุกคน เดิมๆจะมาเป็นขับเคลื่อน 2 ล้อนะ ขับเคลื่อนล้อหน้า ผมเปลี่ยนไว้มาเป็นขับเคลื่อน 4 ล้อนะทุกคน ส่วนไล่เบาผมไม่ได้ใส่นะ เดิมๆนะทุกคน ส่วนช่วงล่าง ผมแต่งเต็มหมดเลยนะทุกคน ส่วนตัวยืดล้อผมไม่ได้ใส่นะทุกคน เป็นของเดิมๆเลย หน้าหลัง ส่วนขอบเนี่ยผมเปลี่ยนมาเป็นขอบ 20 นะทุกคน สำหรับล้อหน้า 255/30 นะทุกคน ส่วนล้อหลังเนี่ย ก็เหมือนกันนะทุกคน 255/30 เป็นขอบ 20 เหมือนกันนะทุกคน ส่วนยางเนี่ยผมเปลี่ยนเป็นอันที่ 3 นะทุกคน สำหรับล้อหลังแล้วก็ล้อหน้า ก็อันที่ 3 เหมือนกันนะทุกคน อันนี้ไม่ได้ตั้งนะทุกคน เพราะว่าของแต่งผมใส่ของเดิมๆบ้าง ส่วนเกียร์ก็ประมาณนี้เลยนะทุกคน ใครกดดูไม่ทันก็กดหยุดนะทุกคน หยุดคลิปไว้แล้วก็ดูนะ ส่วนไล่เบาผมไม่ได้ใส่นะทุกคน ช่วงล่างก็ประมาณนี้เลยนะทุกคน ลมยางอย่าลืมใส่ด้วยนะทุกคน ถ้าไม่ใส่ลมยางความเร็วจะลดลงนะ อย่าลืมไปใส่กันด้วยนะ เดี๋ยวเราเนี่ยไปดูของแต่งกันได้เลยนะทุกคน วันดอกยางผมใส่เป็นสีเหลืองนะทุกคน ของแต่งผมใส่เป็นอันที่3นะทุกคน ถ้าใครชอบอันไหนก็สามารถเปลี่ยนตามใจชอบได้เลยนะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูชุดสีกันบ้าง สามารถเลือกได้เลยนะทุกคน ไม่ต้องเลือกตามผมก็ได้นะ อันนี้เดิมๆทุกคน เดิมๆ ส่วนเบาะผมเปลี่ยนเป็นอันที่3นะทุกคน ถ้าเพื่อนๆชอบอันไหนก็สามารถเปลี่ยนตามใจชอบได้เลยนะ อันนี้ไม่เกี่ยวกับความเร็วนะทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยไปดู top speed กันได้เลยนะทุกคน ว่าจะได้สักเท่าไหร่ผมเติมน้ำมันเขียวนะทุกคน เสียงเครื่องอย่างนุ่มเลยนะทุกคน สำหรับเจ้า Civic Type R คันนี้ ก็โอเคนะทุกคนก็ประมาณนี้เลยนะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นคันไหนเดี๋ยวเรามารอดูกันได้เลยนะทุกคน ก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ